ขวัญมาขวัญนั่งมา
มาเลยครับมาเลยครับ
เดี๋ยวเขาส่งให้ขวัญได้ไหม ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ได้เดี๋ยวผมถ่ายเป็นวิดีโอให้พี่ขวัญเลยเนี่ย ครับผมนี่ วันนี้พี่ขวัญนะ พี่ขวัญมาอาโก นี่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับชุมชนบ้านแหลมนะเมนูของ โครงการเลย Localchef เชฟชุมชนเลยนี่ เดี๋ยวโกยินดีให้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เราเดินทุกคนนี่เลย
เจ๊มาเจ๊ถ่ายไหมเดี๋ยวเอามา เอาเปล่า เอามา
โตเกียว
เอามา
มาเลยครับมาเลยครับ
ทำไงอ่ะ ก็นั่ง
นั่งเฉยๆนะครับนั่งเฉยๆมาเลยครับ
พวงมาลัย
ทำไมอ่ะถ่ายเรือ เอาสิไหนๆก็มาแล้ว
เขาไม่เชื่อหรอกว่าเราขับเรือ
เดี๋ยวผมก็อยากพูดเรื่องหน่อยขยับพัดลม ได้แล้วได้แล้วนะ
เมื่อก่อนนี่เรือเราวิ่งมาถึงชัยนาทเลยนะ
ใช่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 
อ้าวอ้าวครับ
ครับครับครับแล้วครับนี่เลย นี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาแล้วมาแล้วอีกหนึ่งท่านมาแล้วโอ้ได้ยังไงได้ยังไงนี่86 86
86
86
86
86 86
มาตลอดเลยนะเนี่ย
เนี่ย ครับผมยืนกลับตะบ้างนะครับทีหนึ่ง โอเคครับขอบคุณครับ
เราหน่อยสิ บางทีส่งไปแล้วไปเจอลูกชายไง
เดี๋ยวลูกชายงงเลย มาขับเรือได้ยังไง
นั่นน่ะสิ